โอเค เดี๋ยวผมพามาดูภาพรวมของ Shopee Ads ใน หนึ่ง เดือน อันนี้คือเป็นร้านจริงของผมนะครับ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจะพบว่าถ้าทำถูกวิธีนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนจะเป็น สิบ เท่านะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาในเดือนสิงหาคมนะครับผมยิงโฆษณาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ มีสร้างยอดขายได้จริงอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือคิดประมาณประมาณ สิบ เท่านะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ ทีนี้เรามาดูในวันเอ่อ Mega Campaign เช่นวันที่ สิบ เดือนสิบ นะครับ อันนี้ทางผมยิงโฆษณาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ สร้างยอดขาย ได้มากถึง แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทในวันเดียวนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับ จะเห็นว่าถ้าเรายิง Shopee Ads อย่างถูกต้องมีหลักการนะครับ เราจะได้ผลตอบแทนในระดับที่ดีมากๆ ถ้าเทียบกับตัว Facebook Ad หรือว่า Ad อื่นๆนะครับ